จิบเบอเรลลินเป็นฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยเร่งให้ต้นพืชเจริญเติบโตมีลำต้นยืดยาว แต่ตามท้องตลาดจะมีราคาแพง โรงเรียนชาวนาที่จังหวัดชัยนาทได้ผลิตฮอร์โมนที่ว่านี้จากไส้กล้วย ซึ่งก็ได้ผลดีค่ะ
ไส้กล้วยจริงๆแล้วมันคือก้านดอกที่มันส่งปลีจากโคนต้นเนี่ยนะขึ้นมาเหนือศีรษะเราด้วยซ้ำยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งถ้าเราไม่ตัดเครือเนี่ยมันจะโค้งลงถึงดินได้เลยนะแสดงว่ามันมีพลังของจิบเบอเรลลินอยู่ในไส้กล้วยนี้เยอะมากเลยเมื่อเราเอามาสกัดโดยวิธีนี้เราจึงได้ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินโดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อจากที่ไหน ธรรมชาติจากไส้กล้วยนี้ให้เราเต็มร้อยเลย
อาจารย์คะเรามีวิธีทำยังไงบ้างคะ
วิธีทำคือเราเอาต้นกล้วยที่ตกเครือแล้วนะครับเอาแต่ต้นนะครับแล้วก็มาลอกเอากาบออกจนกระทั่งลอกไม่ได้เนี่ยเราจะเจอแกนข้างในมันซึ่งจริงก็คือไอ้ที่เราเรียกว่าไส้กล้วยเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กเสร็จแล้วเราก็จะหมักกับกากน้ำตาลอัตรา3 ต่อ 1ถ้าสมมติว่าเราได้ไส้กล้วยมา9กิโลเราก็จะใช้กากน้ำตาล3กิโลจากนั้นก็จะคนเช้าเย็นเช้าเย็นพอครบ7วันเมื่อไหร่เราก็จะคั้นเอาแต่น้ำมาน้ำที่ได้อันนั้นน่ะเราเรียกฮอร์โมนไส้กล้วย
การนำไปใช้อะค่ะ สามารถใช้กับพืชอะไรได้บ้างคะ
อะไรที่เราต้องการให้มันโตเร็วๆเนี่ยหรือให้มันยาวเนี่ยเราใช้อัตรา20 ซีซีหรือ2ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรฉีดทุกๆ 7-10 วันเนี่ยมันยาวแน่นอนเลย นะครับ
พืชผัก
ทุกชนิดเลย
เกษตรกรสมาชิกโรงเรียนชาวนา ได้นำฮอร์โมนสูตรนี้ไปผลิตใช้ ฉีดพ่นในนาข้าวและแปลงผัก
เกษตรกรเคยใช้ฮอร์โมนเฉลี่ยต่อฤดูกาลเนี่ยประมาณ 50-100 บาท พอมาใช้ฮอร์โมนไส้กล้วยแล้วก็จะอยู่ที่ ประมาณ 5 บาทต่อไร่ ลดลงจากเดิม เกิน 50% เกิน 50 ประมาณ 75%
เป็นการนำวัตถุดิบที่หาได้ง่ายใกล้ตัวมาใช้ ช่วยเกษตรกรลดต้นทุน และได้ผลผลิตที่ปลอดภัยค่ะ